อันถัดมาครับ คนบางคนอาจจะไม่รู้ ถ้าคุณมีกระดำหน้าสมมุติว่าหน้าโซนเนี้ย แล้วโซนเนี้ยหรือทั้งหน้าเลยอ่ะแม่งดำ แต่ตัวขาวโดยที่คุณไม่ได้โดนแดดเลยนะ แล้วหน้าหมองๆคุณฟังไว้เลย คุณโดนของแน่ๆโดนอะไรไม่รู้ก็ต้องมาเช็ค เช็คเสร็จแล้วก็ต้องไล่มันออกไปเข้าใจปะ แต่ไอ้พวกที่ คิดว่าไม่โดนอ่ะก็โดนก็มีวันก่อนผมไปดูคอนเสิร์ตเว้ย คนคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงอยู่บนคอนเสิร์ต ผมเห็นปุ๊บผมรู้เลยคนนี้โดนแน่นอนหน้าแม่งตอบเหมือนปอบเลย ประมาณนั้นพอมาเสี่ยงทายถามที่บ้านแม่งโดนจริงไปถามวัดไหนก็ได้คนนี้โดนแน่นอน ผมให้ลูกค้าผมทุกคนที่เสี่ยงทายได้ ถามหมดแล้วคนนี้โดนแน่ๆครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นดารามูมาผิดทำอะไรมาผิด คุณไปมูมาคุณยังไม่รู้เลยวัดนั้นแม่งเทาหรือดำวัดบางวัดใน TikTok อะที่อาบน้ำมนต์อะ นึกออกไหมที่ทำคลิปมาดังๆเป็นคลิปการตลาด ฟังไว้เลยเทาดำทั้งนั้น อยากเช็คไหมอ่ะอยากเช็คทักหลังบ้านเลยเดี๋ยวรู้กัน สามารถเปิดได้หมดครับว่าใครเทาใครขาว คนไหนขาวเขาจะยืนระยะครับยืนแบบยืนยาวๆครับไอ้พวกเทาอ่ะคุณสังเกตไว้วัดที่เทาๆนะ เข้าไปถึงปุ๊บช่วงแรกๆแม่งปังเปรี้ยงเลยขึ้นเป็นกราฟพุ่งขึ้นเลยแล้วแม่งร่วง หลังจากนั้นเงียบสนิท จะไม่มีใครไปวัดนั่นอีกเลยเพราะมันเป็นของเทาถามว่าไอ้ตรงเนี้ยมันทำงานยังไง ตรงนี้มันทำงานแบบที่ว่า คุณ อัดโฆษณาไปใช่ไหม คนมาทำบุญ สวดมนต์ทำบุญสวดมนต์ทำบุญ พวกที่มันเทาๆมันจะได้บุญ เทาๆคืออะไรสัมภเวสีที่อยู่ในพระพุทธรูปเก่าๆบางองค์ที่ แม่งอยู่มานานแล้วไม่มีใครกราบไหว้หรือไม่ได้ถูกทำให้ถูกวิธีทำให้ศักดิ์สิทธิ์กลับขึ้นมาหรืออะไรก็ว่าไป สัมภเวสีอยู่คุณไปไหว้เขาเขาให้หวยครับ เขาให้หวยไปถึงแม่งทำคอนเทนต์มาก่อนเลยได้หวยได้ถูกโชคลาภนู่นนั่นนี่ ถูกสัก 2-3 ครั้งแล้วแม่งจะเงียบกริบคนก็จะเริ่มน้อยลง พอเริ่มน้อยลงบุญมันน้อยลงใช่ไหมสัมภเวสีที่อยู่ในสมมติอยู่ในตัวพระ พุทธรูปนั้นน่ะ ก็จะให้หวยคุณไม่ได้อยู่ในพญานาคอยู่ในอะไรก็ว่าไปอยู่ส่วนใหญ่อยู่ในพระพุทธรูปแตกหัก พอให้หวยไม่ได้ครับ บุญน้อยคนมาทำน้อยน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ แปลว่าอะไรความศรัทธามันลดลงไปเอง แต่ถ้าพระที่อยู่ในวัดหลักๆมีคนกราบไหว้เยอะๆนั่นคือพระจริงๆ ที่ไม่ใช่สัมภเวสีไปแฝงตัวอยู่ใช่ไหม มันก็จะยืนระยะคนขอได้คนมาคนขอได้คนมาเพราะ เขาสวดแล้วเขาได้บุญเขาทำอะไรแล้วพระพุทธรูปหรืออะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นก็ให้เขาไง เขาถึงยืนระยะมาได้ไอ้พวกที่เป็นการตลาดแม่งมาวูบเดียวแล้วก็ตกครับ พวกพระหรือใครที่ทำน้ำมนต์เทาดำหรืออะไรเงี้ย คุณคิดว่าเทาดำแม่งดีอ่ะ คุณเป็นสายกลางคืนแม่งก็ ไม่ควรจะไปเทาดำอยู่แล้ว เพราะอะไรครับ เมตตามหาเสน่ห์ คุณเป็นขาวๆคุณก็ทำได้ นึกออกปะไม่ต้องไปเทาดำ เทาดำดียังไง เทาดำแม่งดีตอนต้นไง วูบได้โชคลาภปุ๊บ อ๋อดีใจฉันถูก ฉันได้โชคลาภฉันไปไหว้อีก ไปไหว้สักครั้งสองครั้ง คุณโดนดูดบุญ ดูด พลังชีวิตไป ตอนที่คุณไหว้กราบเขา แล้วก็อุทิศให้หรืออะไรก็ว่าไป ตัวมันก็จะซวย บุญมันก็ลด ก็มันเอาไปหมดแล้วอ่ะ ใช่ปะ คนมาใหม่มันก็ดูดอีก คนมาใหม่มันก็ดูดอีก ใช่ไหม บุญคุณก็ลดลง คุณก็ซวยลงเรื่อยๆ ใช่ไหม แล้วใครจะไปเชื่อ สุดท้ายผ่านเวลาผ่านไป ก็ไม่มีใครไปวัดนั้น วัดนั้นก็จะ drop ผมไปมาเช็คมาหลายวัด เห็นมาหลายวัด ดังๆ ในโลกออนไลน์เนี่ยมีเพียบเลย ผ่านไปสักพักแม่งก็ drop เอง เพราะมันไม่ได้มีอะไรอยู่ตรงนั้นไง มันเป็นของเทาดำที่ถูกปลุกเสกขึ้นมาเพื่อเฉพาะ ให้ดึงดูดคนเข้ามา ถามว่าคนที่ดึงดูดมาคืออะไร คนที่โดนของเทาดำไปก่อนหน้านั้นแล้ว จากที่อื่น ของเทาดำมันจะมีกฎแรงดึงดูดของมันว่า คุณโดนเทาดำมา คุณจะไปมูที่เทาดำอีก แล้วก็ไปมูอีก แล้วก็จะไปโดนอีก มันจะเป็นแบบนี้ จากที่ผมเคยเห็นคนที่มาเช็คกับผมเนี่ย ชีวิตแม่งติดมาหนักหน่วงเลย เพราะไปมูผิด มูผิด มูผิดเสร็จปุ๊บ เสียตังค์ไปเยอะ โดนของเทาดำมาแล้ว มันจะไปเรียกเพื่อนมันมาที่เป็นเทาดำจากที่อื่น สำนักอื่น อะไรก็แล้วแต่ พอโดนเทาดำเข้าไปอีกปุ๊บ คุณก็จะไปที่ต่อไป แล้วคุณก็จะโดนอีก ถึงคุณจะมองว่าเป็นพระ คุณก็ไปโดนอยู่ดี น้ำมนต์มีทั้งขาวทั้งดำ เช็ควัดดีๆ ถ้าเป็นลูกค้าผมอะส่วนใหญ่จะรู้หมด ผมตอนนี้ผมเตือนหมดแล้ว ที่มีอะว่าก่อนไปเช็คยังไง บางทีผมไปในวัดหรือไปสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นพุทธพาณิชย์ รู้เลยเกิดอะไรขึ้น ไม่มีที่ให้เสี่ยงทาย ผมก็สามารถ ถามได้ตรงนั้นเลยว่า เพราะผมสามารถเสี่ยงทายได้หลายๆอย่าง ผมไม่ได้ต้องไปนั่งยกช้างหรือยกพระ พอมันฝึกเยอะๆ มันกลายเป็นว่าสามารถรู้ได้ละ มีคำตอบได้เลย ถามว่าเสี่ยงทายแล้วใครมาตอบ เทวดาประจำตัวมาตอบเว้ย คุณไปดูไพ่ยิปซี เทวดาประจำตัวก็มาตอบอยู่ดี หมอดูมีหน้าที่แค่แปลไพ่ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ คุณไปเสี่ยงทายตามวัด จะเป็นเสี่ยงเซียมซีบ้าบออะไรก็แล้วแต่ ที่อยู่ในวัดช่วงนี้ฉันดวงเป็นไงเขย่าเขย่าปึ้ง ได้ออกมาหนึ่งอันใช่ไหม เทวดาเป็นคนเทวดาประจำตัวของแต่ละคนเป็นคนหยิบออกมาให้ พระที่อยู่ตรงหน้าเทพที่อยู่ตรงหน้ามันไม่ยุ่งกับคุณหรอกเพราะเขาไปแล้ว เขามีหน้าที่แค่ดูว่าใครอยากได้อะไรนู่นนั่นนี่ ถ้ามันได้เดี๋ยวก็อาจจะได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็แบ่งให้ไปใช่ป่ะ ประมาณนั้นก็คุณทำบุญได้เขาเห็นก็ว่าอันนี้ก็น่าก็ให้ไปดิแต่ถ้า เขาเรียกว่าอะไรนะคุณคิดว่าการเสี่ยงทายเป็นการที่พระมาบอกคุณไม่ใช่นะเทวดาประจำตัวมาบอกทั้งนั้น โอเคไหม ประมาณนั้นแต่จะต่างกับผีถ้วยแก้วนะผีถ้วยแก้วที่เล่นน่ะแม่งเป็นผีนะก็อย่าไปเล่นโอเคไหมเสี่ยงถามมาแล้วเหมือนกันครับ ผีถ้วยแก้วคือผีครับเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งโอเคป่ะถ้าไปยุ่งแม่งเข้าตัวก็ต้องไปหาที่เอาออกอีกนะ อันตรายนิดนึง นะใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ